ของไผเนี่ย
ของเซียนโจครับ
เซียนโจ เทสแรกคือเทสสอง
เทสสอง
ไปแล้ว ไปใกล้ๆก็ขึ้นดอกจุฬาน่ะ ไปแล้ว หมุนวะ หมุน หมุนวะ โอ้ โอ้ย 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 ว่าวมันเอิกอ่อนตัวนี้หำ ปกติเซียนโจสิเฮ็ดว่าวกะปีกบักพร้าวครับ สายอ่อนสายเบา โอ้ ฮ้อนแดด เอาห่มกัน ไปพุ้นละ หมุนบ่ <laughs> หมุนบ่ หมุนบ่ เอามาแต่งไหม เฮ็ดเข้าบังคับ บังคับมันเลยกันมันเอียง ฝีมือบ่ ปกติแกสิเฮ็ดบ่ใส่สนูเด้ มื้อนี้แกแต่งใส่สนู วันไหน นี่แหละที่เด็ด ผ่านบ่นี่ ถือว่าผ่านบ่ บ่เท่าใด แต่งอีก แต่งอีกอะเนาะ โอเค ใส่มาเบิ่งดู มาเบิ่งใกล้ๆดูสัดส่วน ว่าหันเฮาติดเนาะ บัดนี้เทส เทสแล้ว เอ๊ะ อันนี้สัดส่วนอีหยังนี่ สัดส่วนเท่าใด บอกพี่น้องเด้อ
สัดส่วนบ่ต้องว่า เฮ็ดเลยครับ
เฮ็ดเลยเห็นบ่ บ่วัดเลย
บ่วัดหยัง
จัดขึ้นไปเลยว่ามักแบบทรงใด เอาฟางมัด เอิกมันอ่อนไปจักหน่อย มันใส่อันไม้ปีกอันเดียวกันเนาะ เนี่ยเนาะ ที่อ้ายพาให้ เอาไปเฮ็ดบ่มีไม้เอิกกันเนาะ
นั่นน่ะ
โอเค ตัวนี้ถือว่าผ่าน เดี๋ยวสิพาไม้ให้ใหม่อีก งาน โจน้อยอายุเท่าใดแล้ว
13 อ่ะ
13 อยู่ ม.1 เฮ็ดจุฬาเก่งแล้ว ขึ้นสบาย นี่ ศิษย์รองกันเนาะ เอา แต่งบ่นี่ เข้ามาครับ นี่ครับพี่น้อง ลูกศิษย์อาวเหลิม แม่นบ่ <laughs> แม่นศิษย์อาวเหลิมบ่ อาวเหลิมว่าวหมุนเด้ อาวเหลิม เอา แก้เราชักขึ้นเลยนี่ ส่ำนี่ละ ปล่อยเลยนี่ ถอยหลัง เอาขึ้นเลย ปล่อยเลย นั่นน่ะ <laughs> เอิกมันอ่อนเห็นบ่ มันพอมันหลับลมหลายมัน แก้อีก แก้อีก เบาหัวบ่นี่ ระยะเชือกมันสั้นนำ ปล่อยเชือกยาวกว่านี้ สูดสนูขึ้นบ่ สูดขึ้นอีกก็นะ บ่ ไป ปล่อยไปเงา โอ้ย บ่มีฮ้อนแดดเป็น เอา ลุย เสือกบ่ตึง มันเอียงใส่ต้นนั่นครับ เห็นเนาะนั่นน่ะ <laughs> นั่นน่ะเนาะ บังคับไหมบังคับไหมเอาเอิกมันอ่อนเหรอเอา แก้ไป นี่แหละบ่มีหอนเป็นดึกเอามันอยู่หมดมือ เอาฝากพี่น้องครับเบิ้งหุ่น มือแลน <laughs> ความสุขของวัยรุ่น เอาขออีกเทสหนึ่งเอา ไปแล้ว ติดลมไป หมุนคือเขา <laughs> เมียมึงยายมันตกยายมันตกประคองไว้ก่อน เออนั่นละลงหันพอดี <laughs> ไปแก้ไหม